สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้นะจ๊ะก็มาพบกับครัวหญิงบีชวนทำอาหารจ้า วันนี้นะจ๊ะบีก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูแกงตีนไก่ใส่ฟักเขียวจ้า บอกเลยจ้าว่าเมนูนี้อร่อยอีกแล้วจ้ะวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะจ๊ะ วันนี้บีก็จะมาแบ่งปันสูตรให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปทำตามกันเลยจ้ะ วิธีการทำแบบง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะจ๊ะ บีก็จะต้มตีนไก่ให้เปื่อยก่อนเลยจ้ะ เวลาเรานำไปแกงนะจ๊ะ มันจะได้ไม่คาวจ้ะ สูตรนี้รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบอย่างแน่นอนเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้าว่าจะอร่อยและน่าทานแค่ไหนจ้าไปกันเลยจ้า แกงตีนไก่ใส่ฟักเขียวก็มีวัตถุดิบและเครื่องปรุงดังนี้นะจ๊ะ มีตีนไก่ มีฟัก มีกะทิสด มีโหระพา มีมะกรูดฉีก มีเครื่องแกง มีน้ำตาลทราย มีเกลือป่น มีน้ำปลา มีน้ำมันหอย ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็ให้เราใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ แล้วก็นำตีนไก่นะจ๊ะมาต้มเลยจ้า ตีนไก่อันนี้บีจะสับครึ่งนะจ๊ะ ถ้าใครไม่สับก็แล้วแต่ความชอบเลยจ้ะ เราก็จะใช้เวลาในการต้มตีนไก่ประมาณสามสิบนาทีจ้ะ ตอนนี้เราก็ต้มไก่สุกและเปื่อยดีแล้วนะจ๊ะ จนครบเวลาสามสิบนาทีแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนเลยจ้ะ แล้วก็ตั้งกระทะนะจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้า แล้วก็ใส่พริกแกงของเรานะจ๊ะ แล้วก็นำไปผัดให้พอหอมเลยจ้า พอเราผัดพริกแกงเริ่มหอมดีแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เราค่อยๆเทหัวกะทิลงเลยจ้า แล้วก็เทกะทิลงเลยนะจ๊ะ แล้วก็ผัดให้หอมจ้า แล้วก็ใส่ฟักลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลยจ้ะ ที่เราต้มไว้แล้ว ตามด้วยกะทิจ้ะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะแกงให้ฟักเนี่ยสุกเลยจ้ะ ตอนนี้ฟักก็สุกดีแล้วจ้า เสร็จแล้วให้เราใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ พร้อมด้วยใบโหระพาจ้ะ แล้วก็คนให้โหระพายุบตัวพอนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟได้เลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า ตักใส่ชามเลยจ้า หอมมากๆ หอมมากๆเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า หอมมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยจ้า นี่ อืม อร่อยมากๆเลยจ้า ตีนไก่นะจ๊ะ สุกพอดีเลยจ้ะ แล้วก็เปื่อยดีด้วยนะจ๊ะ พร้อมด้วยฟักของเราก็สุกดีมากๆเลยจ้า แล้วกะทิเนี่ยมีความเข้มข้น มีความมัน มีความเค็ม ความหวาน ทุกรสเลยจ้า รับรองว่าเมนูนี้เพื่อนๆต้องชอบอย่างแน่นอนเลยจ้า แต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะจ๊ะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินหรือว่าทำขายก็ดีจ้ะ รับรองว่าเมนูนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยจ้า และเพื่อนๆนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันไปให้เพื่อนๆได้นะจ๊ะ แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามในเพจครัวหญิงบีชวนทำอาหารได้เลยจ้า วันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่เมนูหน้าจ้า